ไปลูกอีซี โอ้โหลูกอีซีลงคนแรกเห็นไหม โยนนะครับ คนที่สองมาเลยครับคนที่สองมาเลย เสร็จแล้วจะบันทึกนะครับคนที่สองมา มีลูกเลยมีลูกเลย จับ พร้อมแล้วโยนนะครับคนจะบันทึกดูนะครับไม่ลงโยนเตรียมมาโยนเลย พร้อมโยน ลงแล้วถอยครับ ถอยไปอีก คนที่สามมาเลยครับต่อมาเลย ต่อมาเลยครับ มาคนที่สามมาเลยจับเป็นสี่ลูกเลยครับ ดูเหมือนง่ายนะครับดูเหมือนง่ายแต่เวลาโยนแล้วมันโยนยาก พร้อมแล้วโยนเลยครับ ฝ่ายจดบันทึกก็จดนะครับถอยเลยครับถอยเลย1 เมตรต่อไป2 เมตร ต่อไป3 เมตร ต่อไป4 เมตร คนสุดท้ายคนสุดท้ายมา1 เมตรแล้วครับ ต่อไป3 เมตรโยน4 เมตรโยน เข้า1ลูกต่อไปกลุ่มต่อไป กลุ่มต่อไปกลุ่มไหนเอาผู้ชายข้างหลังมาเลยผู้ชายข้างหลังสุดมาเลยครับมา เลยครับผู้ชายข้างหลังสุดมาหมดเลยมาหมดเลยครับมาหมดเลย มาหมดเลยครับ4 คน แล้วให้เพื่อนมาจดตรงนี้เลยเดี๋ยวเรามองไม่เห็นยกมาเลยครับ1 เมตรคนที่หนึ่งไม่เข้าไม่เข้าละ ไม่เข้าทำไงกากบาทกากบาทเดี๋ยว กากบาทตรงไหน ต่อไปเมตรที่สอง2 เมตร2 เมตรโยนนะครับ อย่าไม่เข้าอีกถอยมา3 เมตร3 เมตร ถอยมา ไม่นับ ไม่เข้า ต่อไปคนที่สองครับ มาเลย คนที่สองมาเลยมานี้เลย หยิบไปเลยหยิบไปโยนนี่1 เมตรก่อน1 เมตรยังไม่เข้า2 เมตรยังไม่เข้าอีก3 เมตรก็ยังไม่เข้าอีก แล้วจะเข้าเมื่อไหร่4 เมตรเข้าไหม ก็ยังไม่เข้า กากบาทหรือยัง ไปจดนี่ไม่กระตือรือร้นเลย1 เมตรพร้อมโยนโอ้ยเอาไหมเอาไหม2 เมตร เอา3 เมตร3 เมตร นี่เข้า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 ถือว่าเข้าเช็คถูก เช็คถูกดี4 เมตร ไม่เข้าคนที่4ใช่ไหมครับ เอาแล้วครับ1 เมตรโยนเลย โอ้ไม่เข้า เสร็จแล้วไปสรุปนะครับสรุปเลยกลับไปที่เดิมกลับไปจับประจำที่แล้วสรุปนะครับ กลุ่มต่อไป มา 1 เมตร1 เมตร ยังไม่เข้า1 เมตรถอยครับถอย2 เมตรยังอีก3 เมตร ก็ยังเราจะเข้ากี่เมตร4 เมตรโอ้โหโยน ดูว่ากลุ่มไหนจะเข้ามากที่สุดนะครับกลุ่มไหนจะเข้ามากที่สุด
ไม่ค่อยตั้งใจโยนเลยอ่ะ
ใช่ เราต้องมีสมาธิในการโยนนะครับเราต้องมีสมาธิในการโยน4 เมตร โอ้เข้า1 ลูกนะครับคนที่3
เด็กเวียงดงมือไม่ค่อยแม่นเลย
เราต้องมีสมาธินะครับเวลาโยน
ตั้งใจตั้งใจ1 เมตรมันต้องเข้าแล้ว
1 เมตรจริงๆแล้วต้องเข้าถือว่าเข้าถือว่าเข้าครับ2 เมตรยังไม่เข้า ที่จริง1 เมตรกับ2 เมตรนี่น่าจะเข้านะครับ3 เมตรกับ4 เมตรนี่จะน้อยมาก คนที่4 1 เมตรถอยครับ2 เมตรถอย3 เมตรถอย กลุ่มต่อไปเอากลุ่มใกล้ๆมาเลย
เอากลุ่มใกล้ไปเลย
มาเลยครับ
เอา
คนที่หนึ่ง ของกลุ่ม อะไรเด็กแป้นะแห่ระเบิด เอา1 เมตรพร้อมแล้วโยนเลยเพื่อน1 เมตรเข้าต่อไป2 เมตร แรงไปครับแรงไป3 เมตร3 เมตร ยังไม่เข้า4 เมตร คนที่สองมาเลยครับ1 เมตรมันต้องเข้าแล้ว อ๋อ เกือบละ ตั้งใจหน่อย4 เมตร4 เมตร ครบหรือยังครบหรือยังครับยังอีกหนึ่งคนครับอีกหนึ่งคน ถอยเลยครับไม่เข้าแล้วถอยเลย ถอยอีก ถอยอีก ตก ต่อไปกลุ่ม ข้างหลังได้มาเลยครับกลุ่มชื่อกลุ่มอะไรจำชื่อไม่ได้ มาเลยครับ4 คนมาเลยครับตัวแทนโยน4 คนนะครับ เสร็จแล้วใครจะบันทึกก็ จดบันทึก ตรงนั้นเลยครับ ถือได้ไหม ค่อยๆโยน2 เมตรยังไม่เข้าอีก ต่อไป4 เมตร4 เมตร4 เมตรครับ
เขาสักอัน
ไม่เข้าครับคนที่สอง คนที่สองครับโยน1 เมตรก่อนครับ1 เมตรก่อน1 เมตรยังไม่เข้าเลย มา ง่ายไหมง่ายไหมมองแล้วง่ายมองแล้วง่าย มองแล้วง่ายลองโยนดูก่อน นี่หนึ่งลูก สองลูกนี่น่าเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมมั่นใจมั่นใจสามลูกนี่ สี่ลูกนี่ ลงไปสองลูกเห็นไหมเห็นไหมคนยังคนสุดท้าย คนสุดท้ายของกลุ่ม หนึ่งลูก สองลูก ต้องได้สักหนึ่งลูกต้องได้สักหนึ่งลูก สามลูก ยังไม่ได้ครับลูกที่สี่ลูกสุดท้าย จะเข้าหรือไม่เข้า โยนแรงๆ โอ้ยยังไม่ถึงกลุ่มต่อไป กลุ่มข้างหลังสุดเลยครับข้างหลังสุดท้ายมือครูมาเลยครับ มาเลยข้างหลังสุดเลยครับ เหลืออีกกี่กลุ่ม1 2 3เหลืออีก3กลุ่ม พร้อมเดี๋ยวดูเพื่อนก่อน ไม่เข้านะครับ ลูกที่สอง ก็ยังไม่เข้าอีก ต่อไปลูกที่สาม ก็ยังไม่เข้าอีก ลูกที่สี่ครับ ปุ๊บโอ้ย คนที่สองคนที่สอง ลูกแรก1 เมตร1 เมตรเอาให้ลงเอาให้ลงตั้งใจครับนี่ลงมาแล้วหนึ่งลูกที่สองตั้งใจนิดนึง อุ้ย ลูกที่สาม3 เมตรลงลูกที่สี่ไม่แน่อาจจะลงนะครับ โอ้ไม่ลงครับ ต่อไปคนที่สามคนที่สาม1 เมตร1 เมตรก่อนครับ1 เมตรก่อน1 เมตรลง ต่อไป2 เมตรไม่ลงครับ3 เมตร ก็ยังไม่ลงครับ4 เมตร ไม่ได้ลงโอ้ยังไม่ลงครับคนที่สี่คนสุดท้ายของกลุ่ม1 เมตร1 เมตร ลงครับ1 เมตรลงลูกสอง ยังไม่ลงครับเอาไหมเอาไหมลูกที่สาม เกือบไปลูกที่สี่ โอ้โหลูกที่สี่ลงคนแรกเห็นไหม4 เมตรลง ต่อไปกลุ่มสุดท้ายใช่ไหมยัง
อีกสองกลุ่มเร็วเร็ว
กลุ่มตรงกลางตรงกลาง ตรงกลาง กลุ่มตรงกลางกลุ่มตรงกลาง คนแรกมาเลยครับ โยน1 เมตรก่อนเลย 1 เมตรลงคนแรกครับ1 เมตรลง2 เมตรไม่ลงครับ1 เมตรลง2 3 เมตรก็ไม่ลง4 เมตรลงหรือไม่ยังไม่ลงครับจดนะครับจดนะครับ จดนะ1 เมตรลง2 เมตรไม่ลง3 เมตรไม่ลง4 เมตรไม่ลงมาเอาตรงนี้เลยครับ คนที่สองคนที่สอง คนที่สอง1 เมตรไม่ลง ใจเย็นๆครับใจเย็นๆ2 เมตร นี่ยังครับอุ้ยนี่คือยัง3 เมตร ก็ไม่ลงครับลูกสุดท้าย4 เมตรโอ้เกินไปมาเลยครับเอาเลย1 เมตรลงนะครับ1 เมตรลงคนที่สามคนที่2 เมตรลงหรือไม่ ยังไม่ลงครับ2 เมตรไม่ลง3 เมตร ก็ไม่ลงครับ4 เมตร ยังไม่ลงครับต่อไปคนที่สี่คนสุดท้ายของกลุ่ม ไม่ลงครับ1 เมตรไม่ลง2 เมตรลงครับคนสุดท้าย2 เมตรลง3 เมตรไม่ลงครับ4 เมตรก็ยังไม่ลง ต่อไปกลุ่มหลังสุดเลยตรงกลางมาเลยครับ มาเลย หลังสุดตรงกลาง เหลืออีกกี่กลุ่มครับ2 กลุ่มใช่ไหม2 กลุ่ม ตรงนี้นะครับตรงนี้เลย จดหรือยัง1 เมตรเดี๋ยวก่อนให้คนจดคนที่หนึ่ง1 เมตรลง คนที่หนึ่ง1 เมตรลงนะครับ2 เมตรไม่ลง3 เมตรก็ยังไม่ลงครับต่อไป4 เมตร ก็ไม่ลงเหมือนกันมาเลยครับมาตรงนี้เลย คนที่หนึ่งไอ้คนที่สอง1 เมตรลง2 เมตรไม่ลงครับ ต่อไป3 เมตร เกือบลงครับ4 เมตร ไม่ลง ต่อไปคนที่อะไรที่3ใช่ไหม1 เมตร นะ1 เมตรลงถอยนะครับ2 เมตร โอ้แรงไปไม่ลง3 เมตร เกือบลง4 เมตร ยังไม่ลงครับ คนที่4คนสุดท้าย คนที่4คนสุดท้าย1 เมตรไม่ลง2 เมตรลง2 เมตรลงนะครับ3 เมตร ไม่ลงครับ4 เมตร ไม่ลงมากลุ่มสุดท้ายมาเลยครับ กลุ่มสุดท้าย มาเลย มาเลยครับมาเลย กลุ่มสุดท้ายเรามาดูนะครับ1 เมตรจะบันทึกนะครับ1 เมตรลง2 เมตร2 เมตรก็ลงครับมาแล้วมาแรงมาก3 เมตรโอ้ยเกือบลงครับ4 เมตร นิดนึง คนที่2ของกลุ่ม1 เมตร นะ1 เมตรลง2 เมตร ไม่ลงครับ2 เมตรไม่ลง3 เมตร ไม่ลงครับ4 3 4 เมตร4 เมตร4 เมตร ยังไม่ลงคนต่อไปคนที่3คนที่3ครับคนที่3 1 เมตร1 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 เมตรลง2 เมตร นี่เกือบลงเกือบลง3 เมตร3 เมตรถอยไปครับถอยไปนิดนึงถอยไปอีกเส้นหนึ่งถอยไปอีกเส้นหนึ่ง3 เมตร ต่อไป4 เมตรโยนแรงๆนิดนึง โยนแรงๆ โยนเลย เหมือนเปตองเหมือนเปตองได้อยู่ได้อยู่แต่ยังไม่ลงต่อไปคนสุดท้าย คนที่4ยังไม่ลงครับ1 เมตร2 เมตร2 เมตรลง3 เมตร ไม่ลงครับ4 เมตร ก็ยังไม่ลง จด บันทึกนะครับบันทึกนะบันทึกสถิติเลย ว่าแต่ละกลุ่มนะครับ จำนวนที่ลูกบอลลงตะกร้า ระยะทางกี่เมตรลงเยอะที่สุดนะครับลงเยอะที่สุดแต่จากการที่ดูนะครับกี่เมตรลงเยอะที่สุดของเราดู ไม่ลง4 เมตร4 เมตร4 เมตรตั้งใจโยน1 2 3แหม่ สงสัยแรงหมดแล้ว1 เมตร1 เมตรคนที่3ไม่ลงอันนี้แรงเกิน2 เมตร เกือบไปต่อไป3 เมตร ยังไม่ลงครับ4 เมตร4 เมตรไม่ลง ต่อไปคนที่4คนสุดท้ายของกลุ่มใช่ไหม1 เมตรคนสุดท้ายของกลุ่ม1 เมตรลงไป2 เมตร2 เมตรไม่ลงครับ3 เมตร ก็ยังไม่ลงอีกเอาให้ลงเอาให้ลง4 เมตรเอาให้ลงลูกสุดท้ายเอาให้ลง เอาให้ลงแม่ ต่อไปกลุ่มสุดท้าย กลุ่มที่5สุดท้ายพร้อม โยน1 เมตรลงไปแล้วมาจนเลยครับต่อไป2 เมตร ยังไม่ลงแรงเยอะแรงเยอะแรงเยอะ3 เมตร3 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 เมตรพร้อม1 2 3โยน แหมเกือบไปแล้ว4 เมตร4 เมตร4 เมตรไปอีกไปอีกไปอีกเอาพร้อมแล้ว1 2 3โยน แหม ดูว่าใครจะโยนได้เยอะที่สุดพร้อม1 เมตรลงไปแล้วต่อไป2 เมตร2 เมตร เกือบไปแล้วยังไม่ลงครับต่อไป3 เมตรเอาไหมเอาไหมเอาไหมแก้มือ3 เมตรก็ยังไม่ลง4 เมตร ลองดูลองดูไม่แน่อาจจะลง แม่เกือบไปคนที่3คนที่3 1 เมตร1 เมตรคิวมากแม่1 เมตรลงมาแล้วต่อไป2 เมตร2 เมตรลงมาแล้วต่อไป3 เมตร ลงไป2ลูกแล้วครับ โอ้โห อีกลูกหนึ่งอีกลูกหนึ่งเอาให้ลงเอาให้ลง โอ้โหมือมาอันดับหนึ่งจริงๆอ่ะ คนสุดท้าย1 เมตรลงไปแล้วครับ2 เมตร ไม่ลงต่อไป3 เมตร ก็ยังไม่ลง4 เมตร โอ้โห ยังไม่ลง